มาโอ้โหดราม่าตัวละครกับดราม่าเนื้อหา Squid Game เนี่ยแม่งกำลังมาแรงเลยต้องทำคลิปพูดกันสักหน่อย ซึ่งก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้OatArtisT กันด้วยนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ควรจะพูดถึงเลยนะ คือไอ้ฮวังจุนโฮไอ้ตำรวจที่หาเกาะมาเกือบ10ล้านปีท่านผู้ชมคำถามไม่ใช่คำถาม ต้องบอกว่าคำพูดที่ท่านผู้ชมทุกๆคนพูดพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายคือ มึงมาทำไม ขนาดผมทำโพลสำรวจเนี่ยตัวไหนไร้ประโยชน์ที่สุด ทุกคนก็โหวตคุณตำรวจครับ ซึ่งผมก็คิดเห็นเดียวกันนะ ตอนแรกอะผมดูอะผมไม่สนใจหรอกผมมองข้าม แต่พอเรามาคิดวิเคราะห์หลังดูจบแล้วแบบเราได้มีเวลาคิดคำนวณนานๆนะคือเราก็คิดว่าเออว่ะ ผู้กำกับมึงยัดตัวละครนี้มาทำไมวะมึงดูเหมือนมีเป้าหมายแล้วมึงดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะล้มล้างเกมนี้อะมากกว่าที่มึงจะมีเป้าหมายมาหาพี่ชายถูกปะ พอมึงมาหาพี่ชายปุ๊บคำพูดมึงก็คำพูดเดิมๆมาทำทำไมทำทำไมกูเป็นฟอนต์แมนกูก็คงไม่ตอบอะอย่างน้อยก็แบบฉันรักนะพี่อย่าไปเลยนะรอผมอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมไปหามึงพูดอย่างนี้ก็ได้มึงจะถามว่าพี่มึงทำแบบนี้ทำไม คือคนมันจะทำอย่างเงี้ยเขาไม่ตอบมึงหรอกถูกปะมึงเอาใจถามคำนี้กูแบบโอ้ ตัวละครบทมึงนี่แบบไร้ประโยชน์จริงๆจนไอ้ชเววูซอกไอ้คนที่แบบออกเงินกู้ให้คนอะดูฉลาดขึ้นมาเลยอะแต่อย่าเพิ่งไปด่าคุณตำรวจโง่นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันก็มีดราม่าอีกว่าตำรวจฮวังจุนโฮเนี่ยมันโง่มันไม่รู้ว่ากัปตันปาร์คเนี่ยเป็นตัวร้ายผู้อยู่เบื้องหลังแต่กับไอ้ชเววูซอกผู้เป็นคนเก็บเงินกู้เนี่ยโอ้โหไหวพริบนี่สุดยอดยังรู้เลยว่ากัปตันปาร์คเนี่ยเป็นตัวร้ายซึ่งผมต้องขอพูดตรงๆเลยว่าในตัวซีรีส์เนี่ยมันให้เหตุผลที่ make sense แล้วนะคือตัวละครอย่างฮวังจุนโฮเนี่ยหลังจากที่ถูกฟรอนต์แมนเขาเนี่ยยิงตกหน้าผาไปฟรอนต์แมนก็โทรหากัปตันปาร์คให้มาช่วยเหลือน้องชายเขาซึ่งคนแรกที่ฮวังจุนโฮเจอหลังจากรอดชีวิตเนี่ยคือกัปตันปาร์คครับกัปตันปาร์คคือคนช่วยเหลือและดูแลเขาตลอดเวลาจนเขาหายไข้แล้วก็เป็นคนที่ขับเดินเรือช่วยเขาเนี่ยตามหาเกาะสควิดเกมเป็นเวลาหลายปีมากท่านผู้ชม จนมันแบบถ้าเราเป็นทางด้านของฮวาจุนโฮหรือตำรวจจริงๆเนี่ย เราก็คงรักและไว้ใจกัปตันปาร์คแน่นอนครับแต่ตัดภาพมาที่ของชเววูซอกเนี่ยที่ทางด้านของตำรวจอย่างฮวาจุนโฮเนี่ยรู้จักกันไม่แค่กี่วันเนี่ยครับมันไม่แปลกครับที่ทางด้านของตำรวจอย่างฮวาจุนโฮเนี่ยจะเชื่อใจกัปตันปาร์คมากกว่าชเววูซอกนั่นเองครับซึ่งดราม่าต่อมาก็จะเป็นคังแดโฮครับมาผู้เล่นหมายเลข388ซึ่งบางคนก็บอกว่าการที่เขาด่ากีฮุนปากแจ๋วอย่างนั้นคือถูกต้องแล้วก็คือกีฮุนมันโง่การที่กีฮุนให้แผนคนกบฏไปทำแบบนั้นเนี่ยมันผิดคาดแทนที่จะทำแบบคังแดโฮบอกว่าเล่นเกมตามปกติแล้วโหวตยังไงคนที่เลือกสีน้ำเงินเลือกวงกลมเนี่ยเลือกไม่เล่นอ่ะมันชนะพวกเล่นอยู่แล้วแน่ๆซึ่งมันก็ไม่แน่เสมอไปแต่ในบริบทของหนังเมื่อมันเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะ คือถ้าคังแดโฮไปเอากระสุนก็คือทีมกบฏเนี่ยจะมีโอกาสรอดและชนะมากขึ้นแน่นอนครับ รวมถึงเขาเนี่ยยังโกหกอีกว่าเขาเคยเป็นนาวิกเคยใช้ปืน ซึ่งการที่ให้เหตุผลนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทีมกบฏเนี่ยตัดสินใจให้เขาเข้าร่วมทีมนั่นเองครับเพราะถ้าทุกคนรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ทหารไม่เคยเป็นนาวิกไม่เคยใช้ปืนเป็นก็คงไม่มีใครเอาเขาไปเสี่ยงอะครับเอาเป็นภาระซะเปล่า รวมถึงถ้าเหตุการณ์นั้นไม่มีคังแดโฮอาจจะเป็นออนนี่ที่ไปเอากระสุนแทนเรารีบเอากระสุนเนี่ยมาเติมกำลังแล้วอาจจะสวนพวกพิงกาดและอาจจะก่อกบฏสำเร็จก็เป็นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่พอฟังมาถึงจุดนี้แล้วท่านผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผมว่าผมไปเข้าข้างกีฮุน 100% เลยเอาแต่โทษคังแดโฮแต่เอาจริงๆแล้วนะเหตุผลแบบลึกสุดๆเลยเนี่ยคือกีฮุนมันผิดครับ มันวางแผนไม่รอบคอบรวมถึงมึงมีเงินระดับ 40,000 ล้านแต่มึงไม่มีปัญญาจะจ้างคนแบบเทพๆโหดๆมาร่วมทีมอ่ะท่านผู้ชม มึงจ้างตำรวจหรือสายสืบอะไรมาไม่กี่คนมาเดินเรือไอ้ห่าโดนกัปตันปาร์คยิงตายห่าหมดคือแบบโอ๊ย คือตำรวจผมนับได้ว่าไม่ถึง 10-20 คนอ่ะคือมึงมีเงินระดับ 40,000 ล้านนะมึงก็จ้างมาเป็น100คนไปเลยไปค้นหาเกาะถูกปะรวมถึงมึงก็เอาตัวเองอ่ะไปเสี่ยงในการเล่นเกมเล่นลุ้นตายอีกครั้งหนึ่ง คือจะบอกว่าตัวละครกีฮุนเนี่ยมันซับซ้อนมากแต่คือบริบทที่มันให้ตัวกีฮุนเนี่ยมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่ามันคือตัวละครหลักยังไงครับเราจะได้รู้ว่าพอตัวกีฮุนเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมแล้วเกมที่มันเล่นเป็นอะไรยังไงมันก็ถ่ายทอดให้เราเห็นออกมาอย่างนี้ไงนี่แหละคือเหตุผลหลักท่านผู้ชม คือถ้ามันเป็นความเป็นจริงนะไม่มีใครเอาตัวเองไปเสี่ยงในเกมเล่นรู้ตายอีกครั้งหรอกท่านผู้ชมส่งคนอื่นไปแทนนี่คนเก่งๆไอ้ห่ามีเงินเป็นระดับเศรษฐีหมื่นล้านโอ้โหทำอะไรได้เยอะแยะ คือกีฮุนนี่ประมาทล้วนๆเลยนะในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยถ้าแบบพูดในความเป็นจริงอะท่านผู้ชม พอจบเรื่องของคังแดโฮและกีฮุนและขอมาพูดถึงรีมายองกีผู้เล่นหมายเลข333ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห พอดูจบแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนเกลียดมากที่สุดเพราะแม่งโคตรเห็นแก่ตัวและผมมีความสงสัยอยู่นะหลังจากที่คิมจุนฮีเนี่ยคลอดลูกเสร็จแล้วทำไมพี่แกไม่ไปหาคิมจุนฮีหรือหาลูกตัวเองเลย คือคุณอาจจะมีให้เหตุผลไว้ว่าเขาอาจจะไม่กล้าแสดงตัวออกว่าเขาเป็นพ่อของลูกแต่ก็แบบเฮ้ย คือมึงเป็นพ่อของลูกมึงอยากจะกลับมาคืนดีกับคิมจุนฮีแล้วอ่ะ มึงควรจะออกหน้าออกตาหรือออกตัวปกป้องผู้หญิงคนนี้ให้มากกว่านี้รวมถึงในเกมสุดท้ายที่เล่นปลาหมึกลอยฟ้า1-1กับทางด้านของกีฮุนเนี่ยมึงเสือกจะเอาเด็กไปโยนทิ้งในที่สูงครับซึ่งมันเหี้ยมมากกีฮุนยังตกใจคนดูก็ตกใจว่าโอ้โหมึงพ่อเด็กนะเว้ยมึงทำได้ลงคอเหรอในฐานะที่มึงเป็นพ่อเด็กอ่ะมึงควรจะแบบมีมนุษยธรรมมึงควรจะเป็นคนเสียสละมากกว่ากีฮุนหรือเปล่าวะกีฮุนไม่ได้เป็นสายเลือดหรือว่าพ่อแท้ๆเลยนะแต่กีฮุนแม่งดันเป็นพระเอกและผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ของ Squid Game ซีซั่น 3 นี้ไปเลยอ่ะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห คือถ้าไม่บอกว่ามึงเป็นพ่อของลูกกูก็คิดว่าคิมจุนฮีเนี่ยท้องกับกีฮุนแน่ๆกีฮุนนี่รักเด็กแบบสุดยอดอ่ะพลีชีพเนี่ยสุดยอดจริงๆอ่ะ ตัวละครของคังแดโฮนี่ผมต้องบอกไปเลยนะช่วงแรกๆก็อาจจะมีเชียร์บ้างแหละแต่พอมาหลังๆแล้วตั้งแต่ที่มันแบบฆ่าเพื่อนออนนี่แบบแทรกตัวมาระหว่างกลางคือแบบโอ้โหมันแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวละครนี้เนี่ยมันมีความเห็นแต่แก่ตัวมานานแล้วครับรวมถึงตั้งแต่ที่มันคบหากับคิมจุนฮีเนิ่นๆเนี่ยก่อนที่แบบจะมาคิมจุนฮีจะตั้งท้องเนี่ยมันก็ทิ้งคิมจุนฮีไปตั้งแต่ตั้งท้องนะครับมันก็เป็นอีกแบบความเห็นแก่ตัวอีกในนัยยะที่มันบอกเรามาตลอดว่าไอ้ตัวละครอย่างลีมยองกีเนี่ย มันมีความเห็นแก่ตัวมานานแล้วนะแค่เราเนี่ยอาจจะมองข้ามมันไปรวมถึงมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากพอให้คนดูอย่างเราเนี่ยได้เห็นธาตุแท้ของตัวละครนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับตัวละครอย่างคังโนอึนพิงกาดผู้แปรพักนะครับซึ่งก็โอ้โหผมพูดมาไม่รู้กี่รอบนะว่าคังโนอึนเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเป็นผู้ล้มล้างเกม Squid Game นี้ซึ่งสรุปสุดท้ายแล้วไม่ได้มีมะเขือเปาะแปะอะไรเลยท่านผู้ชมเป้าหมายของเธอในเรื่องนี้เลยนะก็คือช่วยให้ปักกยองซอกผู้เล่นหมายเลข246เนี่ยชีวิตรอดปลอดภัยไปหาลูกที่ป่วยมะเร็งอยู่ครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เป้าหมายมึงมีแค่นั้นจริงๆเหรอเฮ้ยเขียนบทยังไงเนี่ย คือดูเหมือนจะเป็นความหวังแต่สุดท้ายแล้วมึงก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เหมือนกัน แล้วแถมนะตัวซีรีส์เนี่ยยังทิ้งปมไว้อีกว่าลูกสาวของเธอที่คาดว่าตุยแล้วเนี่ย อาจจะมีชีวิตรอดอยู่ประเทศจีนครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ผมสงสัยมากว่าเฮ้ยมึงจะทิ้งปมตัวละครนี้ไว้ทำไมวะ มึงไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรเลยแค่มาแบบไปช่วยเหลือไอ้ปาร์คกยองซอกเนี่ยให้มันรอดชีวิตแล้วแถมอีกนะไอ้ปาร์คกยองซอกเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากเกม Squid Game ในปีนี้นะครับเป็นอะไรที่แปลกมากคนอื่นตุยหมดอยู่ๆมึงก็รอดแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อหาที่จบไม่ดีก็คือตัวละครที่เรารักตัวละครที่เราเชียร์แม่งตายตั้งแต่2ตอนแรกไม่ว่าจะเป็นออนนี่ป้าจางกิมจาปาร์คยงซิกคิมจุนฮีโอ้โห รวมถึงพระเอกของเราก็มาตายในตอนจบผู้ดีที่เราเชียร์ตัวละครที่เรารักตายกันไปหมดเลย แต่ไอ้ตาแก่โลภ100เจ้าแม่ร่างทรงไอ้แก๊งโลภไอ้พวกที่อยู่รอดจนเกมปลาหมึกลอยฟ้าแหละโอ้โห ใครจะไปนึกว่ามันจะรอดอ่ะ หลายคนก็แช่งให้แก๊งโลภตายอ่ะ คือผู้กำกับกูยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอดอ่ะนิ้วไหนผมไม่บอกนะคือแบบสุดยอดจริงๆมึงกล้าทำอ่ะ โคตรแหวกแนวอ่ะท่านผู้ชม ใครมันจะไปนึกไปฝันให้ตัวละครที่เราเกลียดอยู่รอดจนเกมสุดท้ายนะท่านผู้ชม แต่เอาจริงๆว่าการที่ให้มันอยู่รอดสุดท้ายแล้วมันก็ดีไปอีกแบบนะ มีท่านผู้ชมบอกว่าถ้าสมมุติตัวละครที่เรารักอะพี่มันอยู่รอดจนเกมสุดท้ายอะ มันอาจจะทำให้เรายิ่งหนักใจไปอีกนะว่าตัวละครที่เรารักคนไหนเนี่ยมันจะต้องยอมพลีชีพมันก็จริงนะ ซึ่งการที่ตัวละครไอ้แก๊งโลกมันอยู่รอดท้ายๆแล้วเนี่ยมันให้เราปักใจเชื่อแล้วว่าพวกแม่งจะต้องตายตัวที่รอดจะต้องเป็นตัวละครหลักอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็นะ มันก็เป็นการที่จบมันไม่เชิงว่า bad ending สักเท่าไหร่หลายอย่างมันก็เชิงที่จะจบโดยดีด้วยซ้ำก็คือพระเอกพลีชีพมันก็ไม่จำเจกับซีรีส์ภาคก่อนๆนะเนาะที่พระเอกชนะลัคกี้ได้เป็นแชมป์อ่ะคือถ้าพระเอกรอดอีกครั้งหนึ่งมันก็คงจำเจว่าอะไรอะไรพระเอกก็รอดอะไรอะไรพระเอกก็ชนะถูกไหมผมก็มองว่ามันจำเจไปถ้ากีฮุนเนี่ยจะรอดชีวิตรวมถึงตัวละครหลักตัวที่เราเชียร์กัน มันอาจจะมีประเด็นดราม่าที่ว่ามันตายง่ายไปหน่อยอันนี้ก็เห็นด้วยบางจุดก็คือเหมือนเกมใหม่ในซีซั่น3เนี่ยคือเน้นฆ่ากำจัดผู้รอดชีวิตอย่างเดียวเลยอ่ะไม่มีเกมไหนที่ร่วมเป็นทีมเลยก็คือแบบกำจัดตัวที่เรารักเน้นๆเลยอ่ะบางตัวก็ตายแบบงงๆไหนจะทางด้านของป้าจามกินจาที่ตัดสินใจที่จะฆ่าลูกชายตัวเอง เพื่อที่จะไปช่วยไอ้คนที่ไม่รู้จักอย่างคิมจุนฮีที่รู้จักกันในเกมไม่เท่าไหร่เพราะเห็นแก่เด็ก นี่ก็แปลกถ้าเป็นความเป็นจริงคุณเป็นแม่คนคุณจะช่วยลูกชายแท้ๆของคุณหรือไอ้ผู้หญิงที่ตั้งท้องที่รู้จักกันเมื่อไม่วานซืนเนี่ย ถูกปะ บางอย่างมันก็ไม่ make sense มองว่าโลกสวยเกินไป มันก็โอ้โห มีมากมายหลายก่ายกองที่จะให้พูด แต่ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปตอนนี้ก็10กว่านาทีแล้วก็ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรหรือมีอะไรที่คิดนอกเหนือจากที่ผมพูดก็คอมเมนต์กันได้อย่างจุใจเลยนะผมพร้อมที่จะอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับส่วนคอนเทนต์คลิปต่อไปเกี่ยวกับ Squid Game ผมก็จะขอพูดเกี่ยวกับ Squid Game สาขาสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ก็พูดประเด็นดราม่ารวมถึงจุดที่เราแบบอาจจะ ค้างคาใจหรือไม่ถูกใจกับมัน นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtisT กันด้วยนะครับพูดไม่ถูกใจตรงไหนไม่ถูกต้องอย่างไรก็ขอโทษไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ